สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการถอด ตัวปืนลูกซอง kel-tec ksg กันนะครับ ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยน่าจะเคยเห็นผ่านตาผ่านการทดสอบจากหลายๆช่องมาแล้วนะครับ ขอพูดข้อมูลเบื้องต้นของตัวลูกซอง kel-tec ksg ก่อนนะครับ ก็คือ ปืนรุ่นนี้เป็นปืนลูกซองขนาดเบอร์สิบสองนะครับ มีความยาวลำกล้องอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า นิ้วนะครับ น้ำหนักตัวปืนเนี่ยอยู่ที่ราวๆ สามจุดหนึ่ง กิโลกรัมนะครับ ความยาวโดยรวมเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบหก นิ้วนะครับ ซึ่งหลอดบรรจุกระสุนเนี่ยจะ มีสองหลอดด้วยกัน ก็คือจะอยู่ใต้ตัวลำกล้องนะครับ โดยที่โคนหลอดเนี่ยจะมี รูบอกจำนวนกระสุนที่อยู่ภายในหลอดด้วยนะครับ มีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายของตัวหลอดนะครับ ตัว safe เนี่ยเป็น safe แบบ crossbolt นะครับ ที่เห็นในลูกซองทั่วๆไปนะครับ ก็คือใช้ได้ทั้งมือซ้ายแล้วก็มือขวา ส่วนตัวล็อกกระโจมเนี่ยอยู่ที่ด้านหน้ากรงไกนะครับ แล้วก็ ตรง safe เนี่ยก็จะมีการ์ดที่ป้องกันไม่ให้ เราไปโดน safe โดยที่ไม่ตั้งใจนะครับ ส่วนตัว receiver เนี่ยเป็นเหล็กนะครับ แล้วก็ ส่วนพันท้ายหรือสต็อกเนี่ยเป็นโพลิเมอร์นะครับ แล้วก็มียางสำหรับรับแรง recoil ด้วย จุดต่อมาก็จะเป็นตัว Magazine Selector นะครับ หรือตัวเลือกหลอดที่เราจะใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในการยิงหรือการบรรจุนะครับ ซึ่งถ้าเรา ผลักไปทางซ้ายเนี่ยก็ใช้งานหลอดซ้าย ผลักไปทางขวาก็ใช้งานหลอดขวา ถ้าอยู่ในตำแหน่งกลางเนี่ย จะเป็นการหยุดการใช้งานทั้งสองหลอดนะครับ ก็คือในกรณีที่เราไม่ต้องการยิง สมมติว่าขึ้นลำแล้วเราไม่ต้องการยิง เราต้องการเคลียร์ลูกออก ก็คือนำตัว selector เนี่ยมาอยู่ตรงกลางแล้วก็ เคลียร์ลูกออกมาได้เลยนะครับ ช่องตรงนี้เป็นช่องคายปลอกแล้วก็บรรจุกระสุนด้วยนะครับ ซึ่งดีไซน์ของตัว kel-tec ksg เนี่ยเป็นแบบดีไซน์แบบ bullpup นะครับ จะเป็นปืนที่มีขนาดสั้นพิเศษ แต่ว่าลำกล้องเนี่ยได้ลำกล้องความยาวมาตรฐานก็คือ สิบแปดจุดห้า นิ้วนะครับ อันนี้ก็เป็นด้าน ด้านซ้ายของตัวปืนนะครับ ksg กระบอกนี้เป็น ksg โฉมแรกนะครับ ที่อยู่ในหนังเรื่องจอห์นวิกนะครับ เคลียร์ปืนทุกครั้งนะครับที่จับปืนนะครับ แล้วก็ดูให้แน่ใจว่าปืนปลอดภัยนะครับ แล้วก็ขึ้น safe นะครับ เข้า safe ไว้ กดไปที่สลักนะครับ มีอยู่สองตัวด้วยกันนะครับ แล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ แล้วก็ยกจากส่วนท้ายนะครับ ชุดลั่นไกก็จะออกมานะครับ จากตรงนี้เราจะถอดเฉพาะส่วนท้ายออกก็ได้นะครับ เฉพาะสต็อก แล้วก็นำโบออก แล้วก็ทำความสะอาดแค่ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะถอดเฉพาะส่วนหน้าออกก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ ผู้ใช้งานนะครับ ซึ่งการถอดการประกอบเนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบนะครับ ก็นำไปประยุกต์ใช้กันนะครับ จุดนี้ผมก็เอาโบออกมานะครับ แต่ถ้าถอดเฉพาะกระโจมหรือ ตัว เขาเรียกอะไร ตัวป้องกันความร้อนจากหลอดเนี่ย ก็ไม่ต้องถอดชุดลั่นไกนะครับ สามารถไขน็อตออกได้เลย อันนี้จะถอดตัว ตัวเขาเรียกอะไร ชุดลำกล้องออกมาจากตัวโครงปืนนะครับ ก็คือ ใช้เหรียญสิบ อันนี้ผมใช้เป็น ปลอกกระสุนของลูกซองนะครับ หมุนให้หมุนพร้อมๆกันนะครับ อย่าหมุนด้านใดด้านเดียวนะครับ หมุนไปที่ตัว ล็อกหลอดนะครับ หลอดบรรจุกระสุน ส่วนตัวลำกล้องเนี่ยสามารถถอดออกมาได้เช่นกันนะครับ เพียงแต่ว่าจะต้องใช้บล็อกของมันนะครับ พอหมุนออกเนี่ยเราก็ดึงชุด ลำกล้องออกมาได้เลย เรากดไปที่แหนบตัวล็อกกระโจมนะครับ ค่อยๆเลื่อนออกมา ตัวหลอดบรรจุกระสุนก็จะติดกับตัว โครงปืนนะครับ หรือ receiver นะครับ แหนบนี้ก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ ส่วนหลอดเนี่ยถ้าเราจะเอาสปริงออกเนี่ยใช้ ผมก็เรียกไม่ถูกนะครับ แต่ว่าผมจะใช้เหรียญสิบในการหมุนนะครับ หมุนออกมา อันนี้ผมก็ไม่ได้หมุนออกนะครับ เพราะว่าคลิปมันอาจจะทำให้ดูยาวเกินไปนะครับ ถึงจุดนี้แล้วหลายๆท่านคงน่าจะ นึกภาพออกนะครับ ตัวกระโจมเนี่ยสามารถขันน็อตออกมาได้เลยนะครับ ไม่ได้ยาก ก็ไม่ได้ซับซ้อนมากนะครับ มันจะแยกประกบกันนะครับ ถ้าถอดเฉพาะกระโจมเนี่ยไม่ไม่ต้องถอดชุด ตัวลั่นไกออกนะครับ แล้วก็ตัวแผงกันความร้อนด้านบนเนี่ยก็ถอดตัว รางพิคาทินี่ด้านบนออก แล้วก็ยกออกมาได้เลยนะครับ ส่วนวิธีประกอบกลับเนี่ย ให้ใส่ตัว แหนบไปก่อนนะครับ แล้วก็ในชุดของโบลต์แล้วก็ ฐานของโบลต์เนี่ยเราจะใส่พร้อมกับลำกล้องก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ ผู้ใช้งานนะครับนำไปประยุกต์ใช้กันได้เลย แต่ว่าถ้าใส่โบลต์ไปในลักษณะนี้ถ้าใส่พร้อมกับลำกล้องเนี่ยมันจะ รู้สึกว่ามันจะสำหรับผมนะฮะมันจะ ยากนิดหนึ่งนะครับ ก็กดตัวแหนบลงด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะติด แหนบโฉมหนึ่งกับโฉมล่าสุดเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ รวมถึงตัว Magazine Selector ด้วยไอตัวที่เป็นตัวเลือกหลอดนะครับสำหรับการยิง เวลาหมุนก็เหมือนการถอดออกนะครับ อย่าหมุนด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ถ้าเราใส่โบลต์ใน ลักษณะนี้นะครับก็คือใส่จากทางท้ายเนี่ย มันจะใส่ได้สองแบบด้วยกันนะครับ แบบนี้ก็คือแบบแรกแต่แบบนี้จะยากนิดหนึ่งนะครับ มันจะต้องประคองดีๆ แล้วก็รู้จังหวะของมันนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยจะชอบแบบที่สองมากกว่านะครับ แบบนี้ก็คือแบบที่สองนะครับ ถอยกระโจมมาให้สุดนะครับแล้วก็วางโบลต์ ลงไปได้เลยนะครับ ให้มันขบกันอยู่ใน ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ ดึงตัวกระโจมเนี่ยไปด้านหน้าได้เลย อันนี้ให้ดูอีกครั้งนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับตัวโบว์นะครับ ต่อมาก็เป็นสต็อกหรือพันท้ายนะครับ สวมเข้าไปได้เลย อย่างที่ผมเรียนข้างต้นนะครับ มันสามารถทำได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าเราจะถอดแค่ส่วนท้าย หรือจะจะถอดแค่ส่วนของตัวลำกล้อง มันสามารถทำได้นะครับ อันนี้ลองไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็เรื่องราวโดยประมาณนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับนำไป ประยุกต์ใช้กันดูนะครับ ราคาของปืนตัว ksg เนี่ยหน้าร้านก็อยู่ราวๆ แปดหมื่น ปลายๆนะครับ ส่วนสวัสดิการเนี่ยก็อยู่ราวๆ หกหมื่น ปลายๆนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นของแต่ละร้านด้วย ราคาที่ผมแจ้งเนี่ยเป็นราคาที่เขาเรียกว่าราคาโดยประมาณนะครับคร่าวๆ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมแล้วก็ติดตามนะครับ สวัสดีครับ